เครื่องยนต์นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ครับ เดี๋ยวเราต้องใส่สายพานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานตอนใส่สายพานแล้วก็ทำงานจริงอีกทีนะครับ สวัสดีครับ ผมสวรรค์ RC นะครับ วันนี้นะครับผมจะเอารถไถเดินตามนะครับ นี่ครับเพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะครับ น้องมะนาวนะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้นะครับ อ่าวันนี้เราจะมารีวิวให้ชมนะครับว่าเราได้ทำการสร้าง เพิ่มนะครับ นี่ครับเราใส่ผานตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับ พรวนดินนะครับ นี่ใส่ผานใหม่นะครับ กระบะคันนี้นะครับ เราจะเป็น นี่ครับ เป็นอลูปัดเงานะครับ ส่วนพื้นจะเป็นเหล็กนะครับ ล้อเราทำการเสริมนะครับ เป็นล้อคู่นะครับ นี่เห็นไหมครับล้อคู่นะครับ กันชนเป็นอลูนะครับ นี่กระบะนะครับ เปิดได้นะครับ เหมือนจริงนะครับ นี่ครับ กระบะเปิดเหมือนจริงนะครับ นี่เรามาดูรอบคันกันครับ นี่ครับล้อนะครับ เป็นล้อคู่นะเห็นไหมครับ เป็นเพลาอลูนะครับ เพลาด้านในนี่เป็นอลูนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูครับ ส่วนกระบะนะครับ เราถอดแยกส่วนได้นะครับ เราจะมี นี่ครับ ล้อนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นล้อย่ำเทือกนะครับ เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถอดล้อนี้ออกนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ นี่ส่วนล้อหน้านี้นะครับ เราสามารถใส่ล้อยางได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่ล้อเหล็กนะครับ เพื่อไปทำทดสอบนะครับ ผันพวนนะครับ อ่านี่เรามาดูเครื่องกันบ้างครับ เครื่องนี้นะครับเครื่องเป็นระบบกระเดื่องนะครับนี่ครับ ได้ยินไหมครับ เป็นระบบกระเดื่องนะครับ ส่วน เครื่องทำงานนี่ครับ เรา ฟันควรเราออกเหมือนจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า จะออกยังไงนะครับก่อนอื่นผมขอติดเครื่องแป๊บนะครับ เอาเดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ดูการขึ้นของผานพวนก่อนนะครับ นี่ครับเป็นไหมครับ นี่ครับผานเรานะครับ หมุนได้นะครับ เป็นเตเลตนะครับผานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องยนต์กันก่อนครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์แป๊บนะครับ เปิดเครื่องยนต์แป๊บนะครับ เอาละเปิดเครื่องยนต์แล้ว เรามาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ เป็นไงครับ ดูสังเกตที่ควันนะครับเอาออกเหมือนจริงเลยครับ การทำงานของเครื่องยนต์นะครับโอ้ยควันขโมงเลยครับโอ้โหนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไประบบการทำงานเครื่องยนต์นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้ครับ เดี๋ยวเราต้องใส่สายพานนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานตอนใส่สายพานแล้วก็ทำงานจริงอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องใกล้ๆครับ เห็นครับเป็นกระเดื่องนะครับ ดูควันครับ เอาละครับเดี๋ยว โอ้โหควันขโมงแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบผานพวนนะครับก่อนอื่นผมขอดับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการดับเครื่องนะครับเดี๋ยวเราถอดตัวนี้กัน เอาละครับเราเอาสาลี่ออกแล้วนะครับเราใส่ ลูกตีนะครับ เพื่อเราจะทำการ ใช้ทดสอบผันพวงนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับทรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการพรวนดินกันนะครับ เดี๋ยวผมขันน็อตนี้แป๊บนะครับ นี่ครับคาอยู่นะครับขันน็อตให้แน่นนิดนึงนะครับ พอเราใส่ค่าสองตัวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ยึดให้แน่นครับ เอาละครับ ทำการยึดให้แน่นครับ เอาละครับไปกันครับผานไถกันครับนี่ครับผานไถนะครับดูเป็นไงครับ อ่าเราทดสอบอีกทีนะครับถอยหลังก่อนครับ เป็นไงครับเครื่องเราควันขโมงเลยครับ ผานนะครับ นี่ครับโอ้ยผานเราทำงานได้ดีมากครับ เห็นไหมครับ อ่าเลยครับ โอ้ยเป็นเครื่องเลยครับ อืม โอ้โหเครื่องเราใช้ได้ครับ ผานเรานี่ครับทำงานได้ดีมากครับ อ่าครับเดี๋ยวเรา ไปทดสอบที่มันแคบหน่อยนะครับแต่ว่าเราทดสอบเพื่อ อ่าให้ชมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอาละครับ นะครับผานครับ ยังไงครับ โอ้ยถ่ายได้ลึกดีนะครับผ่านนะครับ เครื่องโยนเราทำงานได้เหมือนจริงนะครับ เหมือนจริงครับ นี่ครับดูขาเราครับ นี่ครับใช้ได้นะครับ ลากได้ดีเลยนะครับ ไปหลังใหม่ครับทดสอบอีกทีครับ เครื่องยนต์เราออกดีนะครับ นี่ครับขานะครับเป็นไงครับ ขุดดินได้ลึกดีนะครับ ครับเครื่องยนต์เราดีครับ อืมนี่ครับผาน เห็นไหมครับ อืม เครื่องยนต์ควันออกดีจังเลยครับ ผานนะครับนี่ครับ เดินหน้า โอ้ยเครื่องทำงานได้ดีมากนะครับ ครับทำงานได้แรงดีครับ ที่มันแคบไปหน่อยนะครับแต่ว่าเราเดี๋ยวเราต้องทดสอบครั้งต่อไปนะครับเราจะให้ ดีกว่านี้นะครับเพราะนี่เราแค่ทดสอบนะครับยังไม่ได้เอาจริงครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราดับเครื่องแป๊บนะครับ ครับ คลิปนี้นะครับเราทดสอบผานนะครับเครื่องยนต์ทำงานได้ปกติและดีแล้วนะครับ ไว้คลิปต่อไปนะครับเราจะทำการไถในนากันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ของลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ